หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม FC MOBILE ต้องนี่เลย CookieLand Shop เติมไวเติมปลอดภัย 100% แถมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถทักไปทางเพจหรือกดลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rewwy นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม FC MOBILE ครับ ก็คอนเทนต์วันนี้จะมาแปลกแหวกแนวหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะมาเปิดแพ็คนะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ใจดีจากลีก GFT นะครับ นั่นก็คือพี่เสือของเรานั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็คกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเปิดอันไหนบ้างนะ ดูจากที่คุมๆแล้วเนี่ย ผมก็มองว่านะน่าจะเป็นตัว 500 นะครับ แล้วก็ตัว 800 นะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่สเต็ปกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก 500 FC กันก่อนเลยดีกว่านะ มาครับ จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าถ้า 200,000 เนี่ยรวยเสมอนะถ้า 200,000 ไม่รวยก็ต้องไป 300,000 ครับ แต่รอบนี้เราเอา 200,000 ก่อนนะครับ มาครับใครเอ่ย เบลเยียม โอ้ลงเบลเยียมทีไรหวั่นไหวทุกทีเลย เพราะว่ามันไม่มีแบบพวกเดอบรอยหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ตรงเลทนะครับเทเลมองนะ ชิบหายแล้ว ชีวิตนี้เปิดมาก็ชิบหายแล้วครับ มาต่อกันที่ 800 FC ครับ 800 FC เนี่ยการันตีแน่ๆนะครับ 50 แต้ม ถ้าใครต้องการแต้มเนี่ยผมบอกเลยว่าแพ็คนี้คุ้มๆครับ ถ้าตรงเรทเนี่ยผมไปเลย ไม่ต้องอยู่แล้วครับ ไม่ต้องเปิดต่อแล้วครับ เกลือแน่นอนครับ มาครับ วอล์กด้วย ญี่ปุ่น โอ้โห CDM อย่าบอกนะว่าเป็นตัวร่างใหญ่หรือร่างเล็กเนี่ย โอ้ร่างเล็ก ไอชิบหาย ตรงเรทชิบหาย มาลุยกันต่อครับ 800 FC ครับ คือมา 2 แพ็คเนี่ยคือตรงเรทหมดเลยนะ ให้หลุดไปสัก106 107เนี่ยยังแฮปปี้นะ อันนี้คือตรงเกินไปนะ ไปครับ ลุยกันต่อนี่มาแล้วครับ ใคร ซูเรสปะเนี่ย ไม่ใช่ครับ ดิบัลล่าครับ ไม่ใช่ดิบัลล่าด้วย ใครวะเนี่ย เฟอร์นันเดส โอ้โห โอ้โห ตรงเรทชิบหายเลยครับ นี่แพ็คหรือเกลือวะเนี่ย โคตร โคตรเค็ม มาครับ ไปกันต่อครับ เราจะไม่ลีลานะครับ มีสเต็ปให้เปิด จะเลี้ยวก่อนดีไหม ไปดูอย่างอื่นก่อนดีกว่า โอ้โห พี่แกเล่นจัดไปหมดแล้ว จังหวะนี้ครับต้องเหลือไว้ 6,000 นะครับ เพื่อไปเปิด แต่ก่อนหน้านี้นะ ดูก่อนส่องก่อนส่องก่อน มีอะไรน่าสนใจบ้างเนี่ย นี่เอานี้ก่อนเลย 500 FC นะครับ คือให้มันหลุดสัก 104 อ่ะ เดี๋ยวผมไปเปิดสเต็ปเลย แต่นี่คือมันยังไม่หลุด 104 เลยนะ คือมันยังไม่หลุดการันตีเลยครับ ดวงวันนี้คืออะไรครับเนี่ย โอ้โห สุดๆนะครับ รู้สึกผิดแทนรหัสพี่แกเลยนะครับ ไปครับ ใครวะเนี่ย โอ้ กูข้ามเลยครับ ฮัมดาลา ทำยังไงดีครับ จังหวะนี้ไม่หลุดเลนแล้วนะ โอ้ย ถามว่าเครียดไหมเครียดนะ แต่ถามว่ามันต้องไปต่อไปต่อนะครับ 3 2เฮ้ยมันยังไม่300,000นี่เมื่อกี้นี่200,000ป่ะ เออ นี่ใช่ใช่ อืบ นี่ครับ ลุยครับ มาแล้วครับ จะตรงเลทอีกไหมบราซิลครับลุ้นใครเนี่ย CDM รามิเรสเหรอเฮ้ย ใครอะบรูโน่ กิมาเรส ใช่ไหม ไม่ตรงเลทสักทีนะครับ ในที่สุดก็หลุดออกมาจากเลทก่ำๆนะครับ กึ่มๆนะ ไปไหนต่อดีนะ ไม่ได้อีกครั้งนี่หว่า เดี๋ยวจะเหลือ FC ไว้ให้พี่แกเปิดนะครับ เพราะว่าดูจากคลิปนี้แล้วเนี่ยคือ ดวง Rewwy เนี่ยไม่ทำงานนะครับ ก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไร แต่ดวงไม่ทำงานจริงๆครับเมื่อกี้300,000นี่กี่แสนดี เอ๊ะ2ดีไหม2 ครึ่งไหม2 ครึ่งไป2นี่อีกครึ่งครับ 250,000รวยเสมอครับ นี่ครับมาแล้ว อาร์เจนตินาอีกโอ้ย CAM ดีบาร่า นี่ไงชัดเจนดีบาร่า โคตรเกลือ เกลือกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผม โคตรจะไม่มีอีกแล้วนะ ไปที่ลีก1แมคโดนัลล์ของลีกเอิงก่อนเลยดีกว่าไป ท้อว่ะ จริง คือไม่รู้จะได้กี่แต้มเลยเนี่ย คือขอให้มันเกิน มันจะเกินไหมเนี่ย อันนี้เปิดมาเนี่ยบอกเลยว่ายังไม่200แต้มนะ คือหวังอย่างเดียวเลยคือไอ้พวกพันแต้มเนี่ยออกสัก106 107อ่ะ ผม happy เลย มาขอสัก107ป่ะ ลุย ตึงตึงตึง สวีเดน ใครอ่ะ CM เอ้ย106โอเคอยู่ โอเคอยู่ครับ ไปครับ ไป มาต่อที่พรีเมียร์ลีกครับ ขออีซักไป ให้พี่แกได้แบบ ได้เล่นหน่อยปะ อีซัก อีซัก มันมีเพลงประจำตัวไหมเนี่ย คิดก่อน เหมือนจะไม่มีไหมของอีซักอะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ กดเลยดีกว่าครับ มาครับธงสวีเดนครับ ใครเนี่ย กาน่าปะเนี่ย เบนฟอร์ดครับ โอ้โห โคตรเกลือเองมาทำไม มาครับต่อที่บูเดสลีกาครับ โอ้ยเครียดว่ะ ซึมเนี่ยซึมจริง นี่คือแบบหลุด rate อยู่แค่2ตัว ที่เหลือคือแบบ EA ไม่เคยโกหกใครของจริงอะนะ ก็เดี๋ยวเรามาลุยกันที่ 250,000ดีกว่าครับ น่าจะดูดีที่สุดแล้วนะครับ มาครับ 2 3รอ EA เราเอา3แสนไงเมื่อกี้บอก2แสนครึ่งไม่เอานะเอา3แสน มาครับใครเอ่ย เบลเยียม ST ใครอะโอเพนด้าโอ้โห ยิ้มซะโอ้ยยิ้มหวานเลยถามกูไม่อยากให้มาหรือเปล่า มาครับเหลือไว้สัก 5,000 FC นะครับ ไป ซีเรียครับ ลีกนี้ผมชอบดูด้วยนะ ก็ ดูมาตั้งแต่เด็กนะก็เชียร์มิลานมาครับแต่ขออย่างเดียวนะอย่าเอานักเตะมิลานออกนะไม่คุ้ม เอาเป็นอินเตอร์เนี่ย UTOTS เนี่ยมาสักตัวได้ไหมจริงมาครับ ทีวีบาโซนี่ ไม่ใช่บาโซนี่ บูอจิอโน่โอ้โห เฮียหลุดเลทมาแล้วนะครับ ก็ ถ้า3แสนคือ106ใช่ไหมงั้นรอบนี้เราเอา4แสนดีกว่าครับ1ครับผม2 3 3แสน106 4แสน107นี่สูตรนี้ โคตรจะรำอ่ะ เอาผิดแพ็ค กูไม่รอ โอ้ยรั่ว อังกฤษครับจูปะเนี่ยเฮ้ย อ๋อ คิดว่าร่างใหญ่ ก็ดีครับหลุดเลทมาแล้วครับ มาต่อที่ TOTS ครับ เราจะไม่ผิดแผนนะเมื่อกี้4แสน108ใช่ไหมอันนี้ต้อง4แสนครึ่งครับถึงจะได้109นะก็พิสูจน์มาแล้วนะครับทฤษฎีนี้โดย Rewwy นะถ้าใครไปไม่รอเนี่ยกดเลยเนี่ยตรงเลทแน่นอนครับ2แสนก็ประมาณ105นะ2แสนครึ่ง106นะครับเราก็3แสนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ104ถึง105เหมือนเดิมครับต้อง4แสนครึ่งเท่านั้นนะ ว่าแต่นี่กี่แสนแล้วเนี่ย เอ๊ะลืมนับมัวแต่คุยมัวแต่พูด พูดไปเรื่อยพูดไปเปื่อย มาครับ น่าจะอันนี้น่าจะ3ป่ะ ไม่รู้อ่ะ3แล้วกัน4ครับ4ครึ่งครับไปครับ มาครับ ใครเอ่ยอังกฤษครับ หน้าเป้าใครอ่ะ อัลฮิลานซาอุไม่รู้ โทนี่ นั้นนายเหรอโทนี่ โอ้มาถึงที่แพ็คทุกคนรอคอยครับ107ถึง109นะ จริงๆอยากได้เกียวเคเลสนะเกียวเคเลสอีซักเนี้ยโนหล่อเนี้ยเอามาเสริมบารมีเนี่ยแต่ไม่ใช่รหัสเราครับแต่เราก็อยากให้ได้ดีครับ จะได้มีตัวรีวิวนะครับ ไปครับ นี่ครับ รางวัลการันตี 50,000 เนี่ย 50,000 เน้นนะครับ 50,000 FC ทองนะ มา 250,000 ไป ผมก็ยังเชื่อใน 200,000 อะ สอง ไป โดหล่อไป แต่โปรตุเกสต้องมาลุ้นอีก เอาโดหล่อ โดหล่อ โปรตุเกส ST ใครวะ นี่เองใครอะ ปาโจ ไปโช ปาโท ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราไปดูแลกแต้มที่เราได้ก่อนดีกว่านะครับ ค่อนข้างจะเกลือนะ เค็มปีเลย กี่แต้มวะเนี่ย ได้อยู่ประมาณ 670 แต้มนะครับ 10,000 FC เอาจริงๆมันคุ้มไหม มันก็เหมือนจะคุ้มนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่สุดนะครับ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ
มาครับ มีการปรึกษาพี่เสือเรียบร้อยครับ พี่เสือบอกจัดไปเลยอย่าให้เหลือนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อที่ 2,000 FC เลยครับ เมื่อกี้ 450,000 หลุดไป 1 รอบนะครับ เดี๋ยวมารอบนี้นะครับ 250,000 ดีกว่า เฮ้ยแต่ 250,000 ก็เกลือดิ อะไรปะโฉปะโฉอ่ะ โห มาเต็มหน้าเลยนะครับ ไม่รู้มาทำไมนะครับ เอ้า ใครอ่ะ คือวอล์กตั้งแต่แบบ วอล์กตั้งแต่แพ็คกึกๆก็คือวอล์กเลยใช่ปะ อันนี้คือลางดีใช่ไหม อะไรอ่ะ แบบนี้ต้องไปเปิดอะไรเนี่ยฮะ คือแล้วต่อไปเนี่ยมันจะดีไหมเนี่ย อันนี้คือหลุดเดทมาไกลแล้วครับ ตัวนั้นนะครับ วานบิสซาก้านะ ก็คือแบบปกติเขาการันตีแบบพวกแบบไม่วอล์ก อันนี้มาวอล์กเฉยเลย เองมาผิดงานไหมเนี่ย มาครับ ช่างเขา แปลว่าเมื่อกี้ดี เมื่อกี้เปิดทางแล้วไง เปิดทางปุ๊บ อันนี้ก็จะดีนะ เชื่อผมว่า ผมก็พูดไปเรื่อยแหละ มันไม่มีอะไรการันตีหรอกครับว่าดีไม่ดีอะ แต่ที่แน่ๆ 400,000 ดีแน่นอนครับ 400,000 นะครับ 400,000 400,000 เอ้า เนี่ย คล้องจอง คล้องจองเป็นไง แสนสาหัสครับ นี่ครับ ไปครับ ลุยครับ 2,000 FC นะครับ 152 ใบนะ อิตาลีไหม ไม่ใช่ LB ซัมบอสหรอ ไม่ใช่บอม เกอร์เกสนะครับ ใช่ไหม เกอร์เกส ก็ 106 นะครับ หลุดมา 1 ตัวนะ อีกตัว 105 ขอสัก 106 ก็ไม่ได้นะครับ เมื่อกี้มันธงประเทศอะไรนะ ไม่ใช่อิตาลีนี่เป็นแนวนอน ก็เริ่มจะสงสัยนะครับ เริ่มจะสงสัยนะครับว่าเมื่อกี้ธงประเทศอะไรนะ แต่ว่าช่างเหอะข้ามมันนี่ก่อนแล้วกัน มาครับ 1 ตัวนะครับ 105 1 ตัวนะ เมื่อกี้ได้ 90 แต้มนะครับ เราต้องการให้มันถึง 1,000 แต้มนะครับ ขอสัก 108 109 สักตัวก็ยังดีครับ จะได้ไม่เกลือนะ อันนี้คือเค็มแล้วนะ ต้องไปฟอกไตนะครับ จังหวะเนี้ย เป็นการเปิดแพ็คที่ปวดหัวมากๆนะครับ คือไม่รู้จะเกลือยังไงแล้วนะครับ สำหรับรอบนี้นะ มาครับ ใครเนี่ย ปาโชเนี่ย ไม่ใช่นะครับ ต้าหรือเปล่า ผมจำธงต้าไม่ได้นะ ฮิคาบิเอะนะครับ 105 เออว่ะ EA แม่งไม่โกหกจริงๆเว้ย ไม่เคยโกหกเลย
แพ็คสุดท้ายครับ มีการกลืนน้ำลายกันเกิดขึ้นนะครับ มีกี่95ถึง109เนอะ ได้วานวิสซาก้า รอบนี้ไม่ต้อง walk แล้วนะลูก ไป walk อันหลังแบบลืมๆเลย อันหลังแบบ UTOTS เลยลืมๆเนี่ย โอ้ยตื่นเต้น นั่งทำใจก่อน นั่งทำใจจริงๆนะคือแบบ มันดีสูงสุดอะ108อะ เชี่ยมันไม่มี109เลยอะคือแบบผมคิดในใจแล้วแบบ นี่แพ็คอะไรเนี่ย นี่ดวงอะไรเนี่ย คือวันนี้ดวงอะไรเนี่ย มาครับกี่แสนไม่รู้กดไปก่อนเลยแล้วกันนี่ไงทีเผลอปรึบ เม็กซิโก ว่าแล้วมาเควส ฮีโร่แล้ว106ครับ ซึมเลยจังหวะนี้หมุดแล้วครับ ข้างใน105ด้วย ชาโนกลู ขออภัยครับไม่รู้แล้ว ซึมแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูครับผลลัพธ์นะครับวันนี้มีกี่แต้มนะ คือบอกเลยว่าแบบโคตรเกลือ เค็มปีอะ CB 102มาติด UTOTY เอ้ย TS ได้ไงอะ ให้ตายอะนี่เก่งเขาคิดอะไรอยู่ ได้มา880แต้มเน้นๆครับ ถามว่าคุ้มไหมนะสำหรับ 15,000 FC 880แต้ม ก็เกลือครับ ใช้คำว่าเกลือนะ ถ้าไม่ได้จู๊เนี่ยเกลือกว่านี้อีกคิดสภาพนะถ้าไม่ได้จู๊กับ ตัวอื่นๆเนี่ยถ้าแบบตรงเรทเลยนะ600แต้มเน้นๆนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วถ้าอยากดูคลิปเปิดแพ็คอีกก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ และขอฝากขอบคุณพี่เสือนะครับที่ใจดีมาให้เราเปิดแพ็คเกลือๆแบบนี้นะครับแล้วอย่าลืมนะครับถ้าหากหาร้านเติมเกมที่เติมไวปลอดภัยแน่นอน 100% ต้องที่นี่เลย CookieLand Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ